สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านที่ติดตามช่อง YouTube ทีเด็ดเด็กเก็บบอลกับผมลุงใหญ่พ่อประการทุกท่านเลยแล้วกันนะครับ วันนี้กลับมาพบกันเช่นเคยประจำวันที่ 7 นะครับ สิงหาคม 2564 แล้วกันนะครับ จัดไปสำหรับทีเด็ดฟุตบอลเต็งเน้นๆ 1 ตัวประจำวันนี้ครับ ไปดูฟุตบอลคอมมูนิตี้ชิลด์นะครับ นัดชิงชนะเลิศนะครับ คู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ วันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ คู่นี้เนี่ยจะไปเตะกันในสนามกลางนะครับ สนามเรมบรีนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูสถิติกันสักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ สถิติการพบเจอกันมาของคู่นี้ล่าสุดเป็นฝ่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่บุกไปเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ถึงถิ่นเลยนะครับ2-0นะครับ ก่อนหน้านี้ก็เป็นฝ่ายของเลสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะแมนซิตี้ไปได้5-2นะครับ เจอกันมา 3 ครั้งเป็นแมนซิที่เอาชนะไปได้ 2 ครั้งนะครับเลสเตอร์เอาชนะ 1 ครั้งนะครับ เรามาดูผลงานของ ซิตี้กันบ้างแล้วกันนะครับ รวมทุกรายการที่ผ่านมาซิตี้เก็บชัยชนะทั้งหมดได้ 4 นัดนะครับ แพ้ไป 1 นะครับ เป็นเกมพ่ายแพ้ให้กับ เชลซีนะครับในเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับผม แล้วก็ล่าสุดเนี่ยแมนซิ เปิดบ้านเอาชนะแบล็กพูลไปได้ในเกมอุ่นเครื่องนะครับผม4-1นะครับ ผลงานในบ้าน 5 นัดหลังสุดของซิตี้นะครับผมแพ้ไป 1 นัดนะครับเป็นการแพ้ให้กับเชลซีอย่างที่เรียนไปเมื่อสักครู่นี้นะครับหลังจากนั้นก็เก็บชัยชนะรวดนะครับล่าสุดเอาชนะแบล็กพูลมาได้นะครับผม4-1นะครับก่อนหน้านี้ก็เอาชนะเบิร์นสลีย์ไป4-0นะครับถือว่า เก็บ ในบ้านได้หลายประตูเลยทีเดียวนะครับ เสียไปแค่ 3 ประตูก็ถือว่ายังเป็นฟอร์มที่เทพอยู่นะครับสำหรับแมนซิตี้นะครับ เรามาดูทางฝั่งผู้มาเยือนอย่าง เลสเตอร์ซิตี้กันบ้างแล้วกันนะครับรวมทุกรายการที่ผ่านมาเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมเอาชนะไปได้แค่นัดเดียวนะครับเสมอ 2 แล้วก็แพ้ไป 2 นะครับล่าสุดเลสเตอร์ซิตี้เนี่ยเอาชนะวียาร์เรอัลนะครับผม ในเกมอุ่นเครื่องนะ3-2นะครับ สำหรับเกมไปเยือนนะครับผมเลสเตอร์ซิตี้ผลงานเยือนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมเป็นการเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวนะครับเหนือ แมนยูนะครับผมเมื่อ เดือน พฤษภาคมที่ผ่านมานี่เองนะครับผมแล้วก็หลังจากนั้นก็แพ้ไป2นะครับเสมอ2นะครับโดยล่าสุดเนี่ยเสมอกับ Queen's Park Rangers มา3-3นะครับเป็นการพ่ายแพ้แฮนดิแคปทั้งหมด4นัดชนะ1นะครับก็ถือว่าขาดทุนเลยทีเดียวสำหรับเลสเตอร์ซิตี้ครับ ค่ำคืนนี้ความน่าจะเป็นนะครับผมมาดูความพร้อมกันก่อนแล้วกันนะครับเลสเตอร์ซิตี้ของเบรนแดน ร็อดเจอร์นะฮะล่าสุดก็เพิ่งจะเอาชนะเบียร์เรอัลไป3-2นะครับเมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาสำหรับความพร้อมของวันนี้เนี่ยจะไม่มีจอห์นนี่อีเวนนะครับเจมส์จัสตินนะครับรวมไปถึงทิโมธีกาสตาร์นะครับและก็เวสลีย์โฟฟาน่านะครับผมที่ได้รับอาการบาดเจ็บนะครับผมก็คาดว่าจะมาในรูปแบบการเล่น 4-4-2 นะครับโดยมีเจมี่วาร์ดี้นำทัพมานะครับรวมไปถึง อีเฮนาโชนะครับแล้วก็ยังมีในส่วนของยูริติเลมองแล้วก็ บูบาการีซูมาเล่นะครับที่จะเป็นมิดฟิลด์ที่คอยสนับสนุนเกมรุกให้กับเจมี่วาร์ดี้อยู่ข้างหลังนะครับ สำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลานะครับผมวันนี้จะมาในแผนการเล่น 4-3-3 นะครับวันนี้จะมี เจากันเซโลนะครับรูเบน ดิอาร์ตนาธานอาเก้นะครับรวมไปถึงเบนจามินเบนดี้นะครับที่จะ ลงเป็น4 back four นะครับโดยมี กองกลางตัวเก่าอย่างเฟร์นันดิโญนะครับรวมไปถึงอีคายกุนโดกันนะครับ ริยัตมาเลสรวมไปถึงแบร์นาโดซิลวานะครับผมค่ำคืนนี้เนี่ยผมดูแล้วเนี่ยสถิติซิตี้ดูดีกว่าแน่นอนนะครับถึงแม้ว่า พักหลังมาเนี่ยจะไม่ได้ใช้ตัวหลักๆหลายคนเลยนะครับเกมนี้น่าจะส่ง ในส่วนของ ดาวรุ่งอย่างโคพอลเมอร์นะครับลงฟาดแข้งด้วยนะครับแต่ก็ยังดูดีกว่าอยู่แล้วนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ ซิตี้นะครับวันนี้เป็นฝ่ายของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เปิด rate ราคามาต่อครึ่งลูกนะครับวันนี้ผมขออนุญาตฟันธงไปอยู่ที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ต่อไปครึ่งลูกนะครับสำหรับค่ำคืนนี้นะครับใครที่ชื่นชอบก็สามารถตามได้ไม่ชอบก็สวนกันมาแล้วกันนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้ด้วยกันสำหรับช่องทีเด็ดเด็กเก็บบอลนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ผมลุงใหญ่ป้อมประการต้องขอลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้ขอให้โชคดีสำหรับ1ตัวที่ให้ไปสวัสดีครับ